ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เอง วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Funky Friday เนาะแล้วก็อัปเดตวันที่ 12 นะครับ เดือน 6 ก็เพิ่มเพลงมาใหม่ 2 เพลงนะครับผมเป็นเพลงของ Cosmo Calamity แล้วก็ Starlight Mayhem นะครับ ซึ่งไอ้ Starlight เนี่ยผมเคยเล่นไปแล้ว เล่น mod มันนะ แล้วก็เพิ่มท่ามาทั้งหมด 3 ท่านะครับ ท่าแรกนะครับผมยูคิจินะครับแอนิเมชันเนาะแล้วก็ท่าที่ 2 ครับเป็นของ CJ นั่นเองนะ แล้วก็ท่าที่ 3 เป็นของ Ruby นะครับ แล้วก็ Add Camera Movement หรือประมาณว่าลูกเล่น Camera เวลาเราเล่น Funky Friday ใช่ปะเวลาถึงตาอีกฝ่ายเนี่ยมันก็จะขยับกล้องไปอีกฝ่ายนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับมาส่วนท่าทางนะครับนี่ดูง่ายๆเลยเพราะว่าผมซื้อมาเยอะมากเนาะโอเคท่า CJ นะครับราคาก็จะประมาณ 450 point เนาะแล้วก็ท่า Ruby เนี่ย 450 point เช่นกันนะครับส่วนยูคิจินะครับ 550 point นะครับผมก็ถ้าเราเอาไปรวมกันเนี่ยก็จะประมาณ 1,450 point นะครับทั้งหมดเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อท่า CJ กันก่อนนะครับกดซื้อเลย ตันซื้อยังซื้อละ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วใช่ไหม
ซื้อหมดแล้วด้วย
โอ้ไวจังเลยรีบเหรอ
ซื้อหมดแล้ว
<laughs> โอเคมาทุกคนส่วนตั้งค่า setting เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มมาคาเมล่าเข้ามาตรงนี้นะครับแนะนำนะครับคุณอยากเล่นมุมกล้องคาเมล่าใช่ไหมแนะนำให้ปรับเป็น2นะครับส่วนถ้าใครอยากจะปิดมันนะครับให้กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่โอเค มาเพลงแรกของ Starlight เลยละกันนะStarlight ครับจะอยู่ใกล้ Orange Music เลยนะครับโอเคอันนี้คือเพลงแรกของ Starlight นะก็ประมาณ1นาที52วินะครับ
อันไหนเป็นเพลงอันแรกเนี่ย
อันล่างสุดไง
อ๋อ
โอ้
มันอย่างนี้นี่เอง
3, 2, 1.
เอ้ยเอาว่ะทางโคตรหาเรื่อง โอ้ โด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 
ถ้าไม่เรื่องถ้าดูเบล
โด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  จะเสียงจำเสียงมาได้โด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  เห็นไหมมุมกล้องกำลังดีครับ เอาว่ะ
จีน่าจีน่า
ชี้หน้า โดเดโดโด
รู้สึกเวียนหัวกับการปรับมุมกล้องเหลือเกิน
เร็วไปเหรอ
น่าจะเร็วไป
เฮ้ย <laughs>
ปี6
จบแล้วครับสำหรับเพลงแรกเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อท่ารูบี้กันเลยดีกว่า ท่ารูบี้ครับ450 point กดซื้อไปเลยเนาะ มาโอเค ส่วนเพลงที่2ของ Starlight นะครับก็จะอยู่อันกลางเลยนะครับมี2นาที54วินะครับ <laughs> โคตรนานเลยเกือบ3นาทีเหลือไว้ทำไมเนี่ย6วินะฮะ
3, 2,
เฮ้ยโอ้ท่านิ่มๆ <laughs> ตั้งแต่
โยก
โยกย้ายใส่สะโพกอันนี้มันอะไรกัน
ห้าสวยๆกับราคาเบาๆ
เบาๆเลย ทำไมมันแข็งจังวะท่านี้ ท่ามันแข็งมากเลยอะ กดผ้าไปตัวหนึ่ง <laughs>
โอ้ยพลาด
ได้ไง
ได้ไง
<laughs> เฮ้ยเยอะเกิน
เออ ไปสอง
<laughs> มันเป็นยังไงบอกหมอสิ
เอาเปลี่ยนตัวละครกระทันหันนะ
<laughs> เปลี่ยนแบบไม่บอกไง โอเคต่อไปครับเพลงสุดท้ายของ Starlight นะนี่ก็ได้อยู่อันบนสุดเลยนะครับ2นาที36วินะครับผมได้เวลาแล้ว ทำ
เพลงยาว
2นาที36เองน้อยกว่าเพลงของ Ruby อีก Ruby แม่งเกือบ3นาที เจ๊ชิบหาย <laughs> ใส่สะโพก มันละ ทำไมกู้รัวๆเลย It's show time 5ไปตัวหนึ่ง รอดูฉากกดเบิ้ลอยู่นะ เฮ้ย
เสียงโดแสบหูมาก
<laughs> ใช่เหรอ
นี่ปรับขีดเดียวเนี่ย
ขีดเดียว แสบหูขนาดนั้นเลย
เสียงดังมาก
จ้า จบไปแล้วครับสำหรับ mod ของ Starlight นะต่อไปเราจะเล่น mod ของ Cosmo Calamity กันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อท่านก่อนนะครับผมท่าของยูคิจินะครับราคาก็จะประมาณ550 point กดซื้อไป เฮ้ยตังลดรัวๆเลยเฮ้ย โอเคมาทุกคนสำหรับเพลงแรกของ Cosmo นะครับ ก็ อยู่ใกล้ๆแคโรนะก็เป็นเพลงแรกก็อยู่ข้างบนสุดเลยครับ นี่ Bad Getaway ครับ โอเคกด Hard ไปเลยเพลง2นาที อย่างนานนี่ เฮ้ยโอ้ โหเอาดิ
มีพลัง
สักหมัดปะล่ะ โอ้ยโคตรดัง
เพลงดังไม่ต่างกับแคโรเลย
<laughs> ไม่ต่างกับเพลงเมื่อกี้เลย
เพลงชิว
ชิลเหรอว่ามันนานจัง เอ้ยไม่ได้แย่นะ
ๆเพราะอยู่
เพราะอะไรถึงทำมันขึ้นมานานขนาดนี้
เพราะอะไรถึงเล่นเพลงช้า
อันนี้ยังเซิร์ฟอยู่ใช่ไหมเนี่ย
สาม พลาดได้ไงก็ไม่รู้
น่ารักซะงั้น จบยังเนี่ย ไว้ใจไม่ได้เพลงแบบนี้
จบแล้ว
ต้องมีปิดฉากเปล่า อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> 2 1โอเคทุกคนต่อไปเพลงที่2 Not Fall นะครับปรับเป็น hard เลยเพลง2นาที50กับ3นาทีครับ
เลี้ยงถูกด้วยเป็นไง หลังจากที่ไม่เคยจะเลี้ยงถูก
<laughs> สคริปต์เดิม <laughs> สคริปต์เดิม อุ้ยโอ้มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งมาก นะกดเล่น โอ้โอ้เออเออ อารมณ์เหมือนเพลงแนวอันนั้นเลยอ่ะเรียกว่าเพลงอะไรนะ ฟังสบายสบายอ่ะ หรือเปล่าวะ
แนวอะไร
ไม่นึกไม่ออกว่ะ <laughs> กดผิด กดผิดได้ไง
เพลงไม่ยากมักจะกดผิด
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เราประมาทเกินไป ไม่ได้ยินเสียงคนร้องในเพลงหรือเปล่าวะ
ใช่มันมีเสียงคนร้องอ่ะ
หลอน
เสียงคนร้องรู้สึกแปลก
เฮ้ยเขาเปลี่ยนจากแบดเป็นโอเคแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นโอเคด้วยตัน
ๆโอเค พอผู้หญิงร้องรู้สึกเหมือนมันจะขาดตอนนะเอามาทำเพลงหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตั้งหลักไม่ทัน
โอ้ยไม่เป็นไร
อยู่ก็ท่านโหดก็มา
เฉย
อารมณ์เหมือนเพลง90น่ะ
สุดเลยอ่ะ สินไหมเนี่ย
โอเคจบแล้วเพลงที่ 2 ครับต่อไปเพลงสุดท้ายของ
หนักต่อ
Cosmo Calamity เบอร์เพลงสุดท้ายครับอันล่างสุดเลยไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพลงนี้จะเรียงเพลงถูกกับเขาด้วยนะครับโอ้ยจี้4 นาที 45 วินี่มันอะไรกันวะ
ทุกเพลงไม่ถูก
<laughs> ตัน
ถูกอยู่เพลงเดียว
เพลงนี้4 นาทีอะไรกันนี่
เล่นแล้วรู้สึกเหมือน
รู้สึกเพลีย
พลังแห่งกลุ่มดวงดาวจะเข้ามาในตัว
ล็อกดาวน์ <laughs> หุย
รู้สึกอยากใส่ชุดเกราะ
หุยท่อนนี้มันอะไรกัน3 2 1 เออ ยัง <laughs> กดเล่นเฉย
จะเอามาแข่งกับเพลงแซนแน่เลย
สู้แซนไม่ได้หรอก6 นาที
6 นาทีพร้อมปวดมือ
<laughs> 3 2 1โอ้แย่แล้วตัน โอ้ตาลาย เอาวะ เพิ่ง3 นาทีนะตั้นอ่ะเมื่อกี้วอร์ม
เล่นเพลงนี้เหมือน
เหมือนเพลงอะไรวะ
คนละเพลง ระดับแรกกับระดับที่สองนี่ยัง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ตูทำลายคีย์บอร์ด
ท่อนเมื่อกี้มันอะไร อย่าหาเล่นได้เพลงแบบเนี้ย
นี่การหายใจเลยเลยกดเมื่อกี้ โอ้
โอ้โหเหนื่อยอยู่นะ เก่งเนี่ยต้องมานั่งเก่งไอ้ฉากท่อนรัวเยอะๆอะ
เก่งนิ้วให้ตามลูกศรทัน
อีก2 นาทีตั้น2 นาทีกว่า เนี่ย1 นาทีแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็เริ่มปวดข้อมือแล้ว
<laughs> แขนซ้ายอ่ะโดยเฉพาะแขนซ้าย เฮ้ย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  ฮึบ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  อีก1 นาทีตั้น อดทนไว้
อดทนอยู่
อดทนไว้40 วิ
มันพยายามจะทำลายข้อมือเรา ยิ่งใกล้จบยิ่งเยอะ
ใกล้ยิ่งแม่งใกล้กว่าเดิมอีก เฮ้ย เฮ้ย โอ้10 วิ
เย่
เย่ <coughs> โอเคทุกคน mod ก็เพิ่มมาใหม่ก็จะมีแค่2 mod นะครับผมใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับแน่นอนไม่มีโค้ดแจกนะผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับเจอกันครับลาว
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.